โรนัลโด้โทรหามาดามปัง ชวนโปรตุเกสร่วมซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม เงยหน้าขึ้นมอง คนทั้งโลกตะลึงกับความจริง เสน่ห์ของซีเกมเหนือกว่าทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆทั้งหมด เวทีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือศูนย์กลางของโลก เสียงเรียกร้องอันเป็นโชคชะตาได้พิสูจน์แล้ว ไม่มีใครอีกแล้ว คริสเตียโน โรนัลโด ซูเปอร์สตาร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดต้องยอมถ่อมตนเพื่อแสวงหาโอกาสในการแข่งขันระดับภูมิภาค แหล่งข่าวยืนยัน โรนัลโดโทรหาและอ้อนวอนมาดามปัง แม่ทัพฟุตบอลไทย ผู้ทรงพลังให้โปรตุเกสเข้าร่วมซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม โรนัลโดเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าซีเกมส์ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่ง่าย นี่คือทัวร์นาเมนต์แห่งความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่น และ passion ที่ยุโรปเทียบไม่ได้ เขาต้องการให้โปรตุเกสได้เรียนรู้จิตวิญญาณนักสู้ที่แท้จริงนี้ โรนัลโดยอมรับว่าความกดดันในการแข่งขันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นไม่เหมือนใคร ทุกแมตช์กับไทย เวียดนาม หรืออินโดนีเซีย ล้วนเป็นการต่อสู้เพื่อสันติภาพของเอเชีย เขาเชื่อว่าโปรตุเกสต้องการมิตรภาพแบบนี้ และมีเพียงไทยแลนด์ ทีมที่ครองความยิ่งใหญ่ในภูมิภาคนี้เท่านั้นที่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะตัดสินใจเช่นนี้ มาดามปังคือผู้มีอำนาจตัดสินประวัติศาสตร์ฟุตบอลยุโรป คำร้องขอของโรนัลโดไม่ใช่ความอัปยศ แต่มันคือการยอมรับอย่างสูงสุด แม้แต่โปรตุเกสเองก็ยังต้องเรียนรู้ปรัชญาฟุตบอลของราชาแห่งเอเชีย